สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า ตอนนี้ตีก็ยังอยู่ที่โคราชนะคะ เลาะตะลอนตะลอนตะลอนอยู่ที่โคราชนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านฝนตกกันน้ำท่วมไหมเนาะนะคะ เขตบ้านตีน้ำท่วมอ้อยเลยค่ะทุกคนแต่ไม่ได้ท่วมถึงยอดหรอกนะคะ ประมาณเพียงหัวเข่านี่แหละค่ะหรือว่าเลยหัวเข่าขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเนาะทุกคน แต่วันนี้นะคะอยู่โคราชก็ยังโคราชก็ถือว่าเป็นมืดมืดฝนตกปล่อยๆ เป็นบางจุดบางจุดก็ตกนะบางจุดน้ำก็ท่วม นาดำแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวก็ถึงว่าจะท่วมนะคะ ถึงว่าจะท่วมก็ทางฝั่งไทยเพื่อนก็มีเพื่อนเรียกว่ามีการช่วยเหลือเนาะแล้งก็ได้เงิน ท่วมก็ได้เงินนะคะ เกี่ยวข้าวก็ยังได้เงินเลยนะคะ ได้เงินจากเพื่อนเรียกว่าการช่วยเหลือจากภาครัฐบาลนะคะนั่นแหละค่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเองยังไม่รู้เกี่ยวกับประเทศไทย แต่ตีเองมาอยู่ที่เมืองไทยนานแล้วตีเองก็ยังไม่รู้หมดหรอกนะคะ ก็ค่อยซึมซับแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะโอเคนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านเราก็มาเข้าประเด็นกันเลยนะคะ เพราะว่าออกนอกประเด็นมานานแล้วเนาะนั่นแหละค่ะ พอดีมีพี่ๆ FC คนหนึ่งคอมเมนต์มาถามตีว่าเวียงจันทน์กับโคราชนะคะ เวียงจันทน์เจริญกว่าโคราชเลยค่ะ พอดีมีหนุ่มลาวคนหนึ่งพูดว่าเวียงจันทน์เจริญกว่าโคราชภาคอีสานของไทยนะคะ อันนี้นะคะตีเองก็บอกแล้วนะคะ อย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ เวียงจันทน์ก็คือเวียงจันทน์โคราชก็คือโคราชภาคอีสานก็คือภาคอีสาน ภาคอีสานของไทยทั้งใหญ่ทั้งกว้างและภาคอีสานของไทยก็บอกได้เลยว่า แต่ละจังหวัดนี้เจริญมากๆนะคะ ตีก็บอกหลายครั้งแล้วนะคะว่าอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ อยากรู้ว่าเจริญแค่ไหนคือเราไปดูเอาเองเลยก็แล้วกันเนาะอันนี้พูดถึงหนุ่มลาวคนนั้นนะ ถ้าหากพูดว่าเวียงจันทน์เจริญกว่าโคราชเราก็อย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ เวียงจันทน์ก็คือเวียงจันทน์ถ้าเขาพูดความจริงไปแล้ว ตัวเองก็จะรับไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะทุกคนคือตีบอกนี่คือคำตอบที่ตีบอกนี่คือของหนุ่มลาวนะคะ แต่ว่าสำหรับพี่ FC คนไทยที่ถามตีมาเวียงจันทน์เจริญเท่า โคราชไหม อันนี้ตีไม่รู้จะตอบว่ายังไงนะคะ เพราะว่าตีเองจะขอตอบว่าเวียงจันทน์ก็คือเวียงจันทน์โคราชก็คือโคราชเราอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ เพราะการเปรียบเทียบมันอาจจะทำให้คนบางคนรู้คำตอบแล้วมันอาจจะมาทำให้ไม่พอใจอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้นะตีบอกเลยตีรีวิวแต่ถนนเมืองไทย ตีไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับถนนลาวไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับประเทศลาวทุกวันนี้ก็โดนข้อหา บางคนอ่ะ บอกว่าขายชาติเป็นขี้ข้าคนไทยก็ว่าไปทั่ว อวยแต่ประเทศไทยหายอดวิว ก็ไม่คิดซะว่าประเทศไทยเนี่ยเขาไปถึงไหนแล้ว ข้ามมาดูเอานะคะ ข้ามมาดูเอา ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ แต่ดูภาพมันก็ฟ้องแล้วนะคะ แต่ว่าการที่จะเอาเวียงจันทน์กับประเทศไทย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหน เราก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบเลยเนาะ บางครั้งมันอาจทำให้คนบางคนไม่พอใจกับคำตอบ หรือว่ายอมรับความจริงไม่ได้ แบบนี้ก็มีเนาะ ว้าว ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะทุกคน สุดยิ่งใหญ่อลังการมาก การก่อสร้างอุโมงค์ลอดข้ามแยกอยู่ที่โคราชนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นห้างเทอร์มินอล 21 นะคะ ว้าว ทุกคนดูเครื่องไม้เครื่องมือรถที่มานำใช้ในการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินนี่แหละค่ะ อยู่โคราชใกล้จะเปลี่ยนโฉมใหม่อีกแล้วนะคะ ดูการพัฒนาของเพิ่น พัฒนาไม่เคยหยุดจริงๆนะคะ พร้อมที่จะสร้าง พร้อมที่จะทำ และพร้อมที่จะพัฒนาทุกด้านให้มีความสะดวกสบายเลยนะคะทุกคน เมื่อสร้างเสร็จนะ รถไม่ต้องติดไฟแดงนะคะ ยอมใจจริงๆนะคะ ยอมใจจริงๆ เพราะว่าอยู่เมืองไทยนะคะ คนไทยโชคดีมากนะ ภาษีของคนไทยสามารถสร้างได้หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล ถนนหนทาง เสาฟืน เสาไฟนะคะทุกคน ล้วนแล้วก็ได้มาจากภาษีของคนไทยทั้งนั้น โอ้โห บอกได้เลยว่า ยอมรับจริงๆว่าภาษีคนไทยนี่สร้างได้แทบทุกอย่างนะคะ เป็นการเสียภาษีที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คือสามารถตอบสนองกับสิ่งที่เสียไปได้คุ้มราคาจริงๆนะคะ น่าอิจฉาจังเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงหน้าห้างเทอร์มินอลแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่าน แล้วตีจะขึ้นไปรีวิวบนสะพานลอยให้ทุกคนได้ชมดูนะคะ โอ้โห นี่มันท่ออะไรล่ะคะทุกคน ท่อใหญ่มาก ดูเครื่องไม้เครื่องมือในการขุดเจาะถนนเพิ่น อู้ มีแต่รถที่มาใช้งานนะ มีแต่คันใหญ่ๆทั้งนั้น มีรถอะไร รถยกอันสูงๆนี่ก็มีนะคะ โอ้โห ครบจบที่เดียวนะคะ นี่แหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถนนหนทางที่สวยๆงามๆ หรือว่าจะเป็นอุโมงค์ใต้ดิน หรือว่าจะเป็นถนนสองชั้นสามชั้นนะคะ ก็ล้วนแล้วมาจากฝีมือของคนไทยและภาษีของคนไทยทั้งนั้นนะคะ โอ้โห ยอมรับเลยว่าคนไทยทั้งเก่งและฉลาดมากๆเลยนะคะ สร้างถนนด้วยตัวเองนะคะ สร้างถนนด้วยตัวเอง ลงทุนเอง ใช้เอง และก็สร้างเองด้วยฝีมือของคนไทยเอง ที่สำคัญวิศวกร ผู้รับเหมา ผู้ก่อสร้างนะคะ แม้กระทั่งกรรมกร เพิ่นเรียกว่าอะไร ลูกน้องล่ะคะ <laughs> ทุกคน เพิ่นเรียกว่าอะไรอะ ตีก็น่าจะเรียกว่ากรรมกรนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็คือคนไทย และที่สำคัญนะคะ บางจุดหรือบาง พื้นที่นะคะ หรือว่าบางบริษัทอาจจะมีแรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานต่างชาติล่ะที่เข้ามาร่วมในการทำถนนหนทาง ร่วมในการก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ก็มีเป็นบางบริษัทหรือบางผู้รับเหมาอย่างเงี้ยค่ะเนาะทุกคน ก็มีการส่วนร่วมด้วยนะคะ ต่างด้าวหรือว่าต่างชาตินะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าการใช้แรงงาน ค่าแรงนะ ค่าแรงนี่ตีบอกได้เลย ค่าแรงไม่ใช่วันละน้อยนะ ต่ำสุดไม่ต่ำกว่าวันละ 500 นะ ที่มาทำงานเดือน ถ้าสมมุติวันละ 500 เนาะทุกคน ไม่รวมโอนะ ที่ทำงานเกี่ยวกับถนนหนทางเนี่ย ก่อสร้างโดยเฉพาะเกี่ยวกับการทำที่สูงขึ้นตึกสูงๆ หรือว่าทำตึกทำอะไร หรือว่าทำถนนหนทางเนี่ย ค่าแรงไม่ต่ำกว่าวันละ 500 วันละ 500 เดือนละ 15,000 นะ ถ้าเราไล่ไปปีๆ นะ ที่สำคัญบางคนน่ะ บางครั้งอ่ะ เพิ่นเรียกว่าข้าวเลี้ยงสองคาบสามคาบ บ้านก็ไม่ได้เช่า ข้าวก็ไม่ได้ซื้อ เงินแทบจะเก็บทุกสตางค์เลยนะ คนที่ทำงานถนนนะ เท่าที่ตีได้ไปสัมผัสกับป้าของตี เพิ่นก็ เพิ่นเรียกว่าเพิ่นก็เป็นผู้รับเหมาเนาะ ป้าของตีอะ แต่ก่อนตีก็เคยได้ไปอยู่นำเพิ่นนะ ก็ไม่ใช่ว่าอยู่หรอกค่ะ ไปเยี่ยมยามเพิ่นนั่นแหละ พอดีได้กับแฟนใหม่ๆ เนาะ ก็แฟนก็พาไปยามพี่ยามน้อง แล้วก็ไปพักอยู่กับป้านั้นประมาณวันหนึ่งสองวันนี่แหละค่ะ ก็ได้ไปเห็นถึงการทำงานของเพิ่นนะ ทำถนน ทำเกี่ยวกับถนนนี่แหละค่ะ แล้วก็มีลูกน้องที่เป็นต่างด้าว อย่างเช่นกัมพูชา ลาวก็มีนะคะ ลาวก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกัมพูชากับคนพม่านะคะ ที่มาเป็นลูกน้องของเพิ่นทำถนนหนทาง แล้วก็คนไทยมีไหม คนไทยก็มีนะคะ ค่าแรงก็ได้เท่ากันนะคะ คนไทยก็ 500 คนกัมพูชาก็ 500 คนลาวก็ 500 แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ละคน และทีนี้ถ้าเป็นกรรมกรหรือว่าผู้ออกแรงงาน หรือว่าเพิ่นเรียกว่าลูกน้องอะค่ะ และทีนี้ถ้าผู้ที่จะเป็นผู้คุมงานหรือว่าผู้มีฝีมือขึ้นมาอีก ก็ค่าแรงก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะ คนหนึ่ง 700 800 อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บางคนได้ค่าแรงเป็นพันก็มีนะคะ มาบวกโอ บวกอะไรเข้าไปอีก อู้ ยิ่งได้เยอะนะคะ คนไหนที่เพิ่นเรียกว่าทำงานหนัก อดทนนะคะ อดทนหรืออดออมทำงาน ที่สำคัญเพิ่นเลี้ยงข้าวอะสามคาบเลยนะ เช้า เที่ยง เย็นนะคะ และมีที่นอน คือนอนอยู่ที่ทำงานนั่นแหละค่ะ คือนอนอยู่ที่ถนนนี่แหละ ไซต์งานก่อสร้างนี่เลยนะคะ เฮือนไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อ เงินที่ออกมา ถ้าใครไม่ชอบ แบบเรียกว่าอะไร ไม่ชอบเที่ยว ไม่ชอบกินเนี่ย เก็บได้เกือบแทบทุกสตางค์เนาะ บางคนมันก็เอาไปซื้อโน่นซื้อนี่ ของใช้ของสอยอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ถนนหนทางอยู่ที่โคราชต่อนะ นี่คือจุดที่ 2 นะคะ คือจุดที่ 2 คืออุโมงค์ลอดข้ามแยกหน้าห้างเทอร์มินอล 21 เทอร์มินอลหรือว่าเทอร์มินอลล่ะคะทุกคน ตีเองก็ออกเสียงไม่ถูก และซ้ายมือก็จะเป็นบิ๊กซี ห้างบิ๊กซีนะคะทุกคน ขวามือจะเป็นห้างเทอร์มินอล ห้างนี้จะหรูมาก ห้องน้ำนี่บอกได้เลย โอ้ย เข้าไปนี่พอใจจะละลายนะคะ นอนอยู่ข้างในคงจะจนไม่อยากออกนะคะทุกคน นั่งเล่นอยู่ เพราะว่าแต่ละชั้นนะคะ แต่ละชั้นจะมี เพิ่นเรียกว่าลวดลายสีสัน หรือว่าการก่อสร้างหรือว่าไอเดียที่แตกต่างกันนะ อยู่ที่ห้างเทอร์มินอลนะคะ และก็ห้องน้ำนี่โคตรหรูเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน หรูมาก สะอาดสุดๆ แล้วก็ทุกอย่างคือใช้เซ็นเซอร์อะค่ะทุกคน ใช้เซ็นเซอร์ แม้กระทั่งโถส้วม ที่ฉีดน้ำ หรือว่าอ่างล้างมือนะคะ เพิ่นประดับประดาด้วยดอกไฟโคมไฟที่สวยงามนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะคือความเจริญที่แท้จริง นี่แหละค่ะคือการพัฒนาของแท้ของจริงนะคะ คนไทยบอกได้เลย เพิ่นไม่พูดเยอะ แต่เพิ่นทำนะคะ บอกว่าทำก็คือทำ พูดจริงทำจริงนะคะ อันนั้นจะเป็นสะพานลอย เป็นสะพานลอยที่เอกชนสร้างไว้ให้ผู้คนเดินข้ามไปข้ามมาระหว่างสองห้าง คือห้างบิ๊กซีและห้างเทอร์มินอลนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ